กระปอมบีครับผม บอโดน โอ้ดันตามมากัดเลย ช่อน ไซส์สวยเลย อืม เป็นปลาช่อนนะครับผม โอ้ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ ดันตามมากัดกลางคลองเลยครับ แป๊บหนึ่งครับ โอ้ย <coughs> ใช้ gripper ดีกว่านะครับ โอ้ริมฝั่งด้วย โอ้ นี่นะครับผม กัดเป็นกะปอมบีนะครับสีชมพูนะครับ ดูไซส์นะครับ <laughs> ไซส์ดันดันโลเลยครับตัวนี้ ครับเต็มเต็มปากเลยนะครับดันตามมากัดกลางคลองนะครับเมื่อกี้ ส่งสายแล้วก็กอให้ตึงแล้ววัดส่วนได้เลยนะครับผมกะปอมบีนะครับสภาพไม้ตีไปฝั่งนู้นนะครับตีเข้าร่มริมริมกอหญ้านะครับฝั่งนู้น ได้เรื่องนะครับผม กะปอมบีนะครับเหยื่อไหมค่ายจำนะครับมีตีนเตะนะครับ ส่งสายได้เนียนๆเลยครับผมตัวนี้นะครับ ครับตัวเบ็ดสองโอครับรู้เรื่องครับกะปอมบี ฝากไว้ด้วยครับผม สุดยอดมากครับ โดนจนได้ โอ้ยคิดว่าปลาช่อน โด โดเวน อุ้ย เป็นชะโดนะครับ ฝั่งนี้หน้ามืด นี่นะครับ เป็นชะโดแว้นนะครับผม คิดว่าปลาช่อนนะครับวิ่งมาใส่เมื่อกี้ ครับการเป็นกระปอมบีครับสีสีส้มนะครับ โอ้ ทะลุแก้มเลยนะครับ <laughs> นี่ครับสภาพหมายเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับนี่ครับน้ำเป็นฟ้าฟ้าครับ มีพวกหญ้าริมๆนะครับผม ย้ำไปย้ำมาโดนจนได้ครับกระปอมบีนะครับมีขาเตะสองข้างนะครับมีหางด้วยนะครับกระดิกน้ำนะครับ ตัวเบ็ดสองโอนะครับเหยื่อใหม่ค่ายจำนะครับผมเดี๋ยว ปลดปล่อยดีกว่านะครับ <laughs> โอ้สักครู่นะครับเดี๋ยวปลดปล่อย เดี๋ยวปล่อยลงที่เดิม ไปแล้วนะครับ กระปอมบีนะครับเหยื่อมาใหม่ค่ายจำนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับ สุดยอดมากครับ